กลับมาที่เกมอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ลูกอยู่ ลูกอยู่ทีมป้าย่นเราอยู่ป้าย่นป้าย่น
ทีมประยนต์
ไปยนจะเสิร์ฟครับ
เรา หวดแล้วเอาแล้วเอาแล้วหวด
ไปยนตีครับ
เหมือนจะข้ามไม่ข้ามนะครับ
แล้วเขาจะลงยังไงนี่
อ๋อ แหนมป้าย่นเป็นอะไรไปแรงตก
อ่านี่น้องปีใหม่ครับ
ดาดาตาหวาน หวดไปแล้ว โอ้ยข้ามด้วยครับ โอ
อ่าครับจะเป็นรอดอ
้ เออจบหวด
ไปยนครับไปยนตบไม่ผ่านครับ
อืม
น้ำอานมนับเลย
นี่ตอนนี้
ดาดาดาครับ
ดาดาตาหวานหวดไปอีกแล้วโอ้ยลูกปั่นด้วยโอ้ย
อาครับจะเป็นรอดอแหนมไปยนตบครับ
ระวังโดนนะโอ้ยจะตบพวกเดียวกันซะแล้ว
ถึงกับสลบไปอีก
เฮ้ยมันแย่งตำแหน่งเดียวกันได้ไงวะ
เหม็นกุยกุย โอ้ตายเลย หวดไปอีกแล้วดาราตาหวานโอ้ยโดนนอ
เป็นรอดอครับ
หวดกุยกุย
ลุยครับ
เอ้ยกรรมการเราก็เล่นด้วย โอ้ยเกมจบแล้วฝั่งไหนแพ้วะ ฝั่งป้าย่นแพ้ครับขี้แพ้
อ้าวสัตว์ มึงเอาไปแพ้ทีมนู้นอีกอ่ะ
อ่าแต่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 
นี่สองนิ้วนี่ นี่เห็นของลับมาเห็นสองนิ้วเลยนะ
เหม็นกุยกุย สัมผัสมือก็เรียบร้อยแล้วเป็นอันจบเกมเท่านี้ให้เสียงภาษาไทยโดยพยุงศักดิ์
กูเล่นทีมไหนก็แพ้ตลอดเลยเว้ย
ให้เสียงภาษาไทยโดยพยุงผักมีเรื่องที่อะไรด่ามัน <laughs> กูไม่เกี่ยว
เอาอีกเหรอ
เราเล่นเราเล่นให้เสียงภาษาไทยโดยพันธวิทย์